นี่ ปีเตอร์ชวนแกมางานหรูขนาดนี้เหรอ เยวา
ถ้าไม่มีปีเตอร์เป็นเพื่อน ก็คงไม่มีโอกาสได้มางานนี้หรอก
ใครมันจะอยากมีเพื่อนทำนาหน้าดำอย่างเยวาล่ะ
เดี๋ยวเยวามันร้องไห้ ขี่ควายกลับบ้านเอานะ
ไอ้ ตอนนี้แกทำงานอะไรอยู่อะ
ฉันทำร้านเสริมสวย เปิดได้สองสาขาแล้ว
หูยจริงอะเดี๋ยวไว้ฉันจะไปอุดหนุนนะ
จ้า แล้วแกล่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่
ฉันเปิดร้านเบเกอรี่ วันวันหนึ่งรายได้เกือบแสนเลยนะ
หืม รวยตายแล้วมั้งนั่น
บ้า นิดหน่อยนะ เรื่องความรวยฉันยกให้ปีเตอร์คนเดียวเลย
เออจริง รายนั้นน่ะ รวยมาก เป็นถึงเจ้าของธุรกิจร้อยล้าน เรานี่โชคดีจริงๆเลยเนอะ มีเพื่อนเยอะ แถมรวยๆทุกคนเลยอ่ะ
จริงแก
สวัสดีทุกคน มาถึงกันนานหรือยังเนี่ย
นี่ ปีเตอร์ชวนแกมางานหรูขนาดนี้เหรอ เยวา
เออ
อ้าวทุกคน ขอโทษทีนะที่มาช้า
อ้าว ปีเตอร์ นั่งก่อนสิ
นี่ปีเตอร์นั่งตรงนี้เลย
โอเค โอเค เอ้าวะยืนอยู่ทำไม ทำไมไม่นั่ง
เออโอเค
ปีเตอร์ นี่นายชวนเยวามาด้วยเหรอ
ใช่ ฉันชวนมาเอง ทำไมเหรอ
ก็เพื่อนเรามีแต่นักธุรกิจใหญ่โต แล้วดูสภาพเยวาสิ บ้านนอกเข้ากรุงจริง
ที่ฉันจัดงานนี้เพื่อจะได้ให้เพื่อนๆได้มาเจอกัน ได้มาพูดคุยกัน และอีกอย่างวาเขาก็เป็นเพื่อนของพวกเรา เขาจะมางานนี้ได้ก็ไม่เห็นแปลกนี่
ๆ ปีเตอร์ ตอนนี้นายมีธุรกิจอยู่กี่โครงการหรอ
อืม ก็ราวๆห้าสิบโครงการได้นะ แต่ก็ยังไม่รวมแนวคิดใหม่ที่วางแผนไว้เลย
หูย รวยขนาดนี้แล้ว ยังไม่หยุดขยันอีก
ไม่แปลกใจเลยที่นายรวยเป็นร้อยล้าน
ไม่ขนาดนั้นหรอก ที่ฉันขยันเพราะว่าฉันไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ฉันยังมีแรง ฉันก็ต้องทำงานไว้ก่อน
จ้า พ่อหัวนักธุรกิจ
ฮัลโหลครับ อ๋อ ครับครับได้ครับ เออ เดี๋ยวฉันขอตัวแป๊บนึงนะ อ๋อครับ ใช่ครับ เออคือมัน
นี่วา นั่งเงียบเลยนะ ไม่คิดจะพูดจะจากับเพื่อนหน่อยเหรอ
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่อ่ะ
ฉันช่วยพ่อทำนาอยู่ที่บ้านน่ะ
ทำนา ทำนาที่ต้องเลี้ยงควายด้วยใช่ปะ
เฮ้ย ตีน่า อย่าไปพูดแบบนั้นเลย เดี๋ยวเยวามันร้องไห้ ขี่ควายกลับบ้านเอานะ
เธอรู้ไหมเนี่ยว่า ว่างานนี้มีแต่เพื่อนๆที่มีฐานะ
แล้วดูเธอสิวา ถ้าไม่มีปีเตอร์เป็นเพื่อน ก็คงไม่มีโอกาสได้มางานนี้หรอก
ก็อย่างว่าแหละนะไอ้ ใครมันจะอยากมีเพื่อนทำนาหน้าดำอย่างยายวาล่ะ
ทำนา ทำนาแล้วมันทำไมเหรอ มันก็เป็นอาชีพที่ไม่แย่นะ
ไม่แย่แต่ก็ไม่น่าทำอ่ะ เงินทำนาของเธอ วันๆจะได้สักกี่บาทกันเชียว
ได้เงินมาก็คงซื้ออาหารแพงๆพวกนี้ไม่ได้ อ่ะ เอาไป กินเยอะๆนะ เพราะฉันคิดว่าชาตินี้เธอคงไม่ได้กินอาหารดีๆอีกแล้ว
พวกเธอเชิญอยู่ต่อกันไปเถอะนะ ฉันว่าฉันกลับดีกว่า ฉันคงไม่เหมาะกับที่นี่
ดี รู้ตัวก็ดี เดินทางปลอดภัยนะ บ๊ายบาย
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาให้พวกฉันเห็นหน้าอีกนะ
ครับได้ครับครับสวัสดีครับเออวะ จะไปไหนกลับแล้วเหรอ
ใช่ ฉันจะขอกลับก่อนน่ะ พวกนายเลี้ยงฉลองกันต่อเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว นานๆได้เจอกันที ถ้าเธอไม่อยู่งานก็ไม่สนุกสิ
ฉันว่าฉันไม่เหมาะกับงานนี้หรอก ขอบใจมากนะเพื่อน ฉันขอตัว
เฮ้ยวะ วะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป วะ
สมน้ำหน้าเยวาเนอะ โดนไล่ตะเพิดออกไปแบบนั้น เป็นฉัน ฉันก็ไม่กล้ากลับมาแล้ว
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นไอตีน่า ทำไมวาถึงกลับก่อน
ก็พวกฉันไม่อยากคบค้าสมาคมกับพวกมันนอกไง ก็เลยไล่มันกลับไปก่อน
ใช่ จริงๆนายไม่ควรชวนยายวามาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
นี่พวกเธอสองคนตัดสินวาจากอาชีพแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกงั้นเหรอ
ก็ใช่ ทำไมพวกฉันจะทำไม่ได้ ในเมื่อพวกฉันเป็นถึงระดับนักธุรกิจ แต่ยายวาเป็นแค่ชาวไร่ชาวนา แล้วดูสภาพมันสิ มันจะเอาอะไรมาคุยกับพวกเรา ปีเตอร์
อ๋อ นี่พวกเธอคงยังไม่รู้สินะ
รู้ รู้อะไรล่ะปีเตอร์
ถึงเขาจะเป็นชาวนา แต่เขาก็มีที่ดินเป็นร้อยไร่ และฉันก็กำลังมีโปรเจกต์ทำร่วมกับเขาอยู่
เจ้าของที่ดิน
ทำโปรเจกต์ร่วมกับปีเตอร์
ก็ใช่นะสิ
ถ้าพวกเธอไม่พอใจ ก็กลับไปก่อนได้นะ เพราะงานนี้ฉันเลี้ยงเพื่อนฉันทุกคน ส่วนคนไหนที่มันไม่เห็นหัวเพื่อน ฉันก็ไม่นับมันว่าเป็นเพื่อน
เออปีเตอร์ แต่ถ้าพวกฉันไป นายก็จะเหลือเพื่อนแค่คนเดียวนะ
แล้วไง เพื่อนเยอะ ก็ไม่ได้จะการันตีว่าจะมีคุณภาพซะหน่อย พวกเธอทั้งสองคนเลิกคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นได้แล้ว
ฉันไม่อยู่ก็ได้ อย่ามางอพวกฉันก็แล้วกัน โอ้ย
ไอ้พวกเราไม่ใช่เหรอ ที่จะง้อปีเตอร์อะ
ไม่รู้ไว้เดี๋ยวค่อยคิด
ไอ้ ไอ้รอฉันด้วย
อย่าไปสนใจพวกเขาเลยว่า คำพูดคนน่ะมันก็แค่ลมปาก อย่าเก็บมาใส่ใจเลย
อืม ขอบใจมากนะปีเตอร์
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลาย